ฮักเอาช่องข้อมันฮักมากเลย
ไปถุงก่อนดิ ได้เห็นนะ ตาเอไป <laughs>
สะอาดไหมนะ
สงสัยขับรถ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ สิไปเก็บผักแล้วก็เฮ็ดอิหยังแหมแกงหอย
แกงหอยสบนก
เมนูแกงหอยสบนกพี่น้องอีแม่เรา สิเฮ็ดเนาะ หอยสบนกนี่ หอยอยู่เห็นอยู่น้ำเซนี่แหละพี่น้องหอยกี้ หอยปากกว้าง
เขาไปงมกับอีกอย่าง
อยู่ฝั่งไทยเอิ้นหอยกี้
อยู่ทางไทยเขาเอิ้นห้อยแมงผู้ได้หันห้อยสมนกค่ะ
แม่นบ่
มันเขาเอิ้นห้อยโซแมงผู้ห้อยแมงผู้แบบนั้นแหละแบบห้อยสมนก
บ่เออมันคล้ายๆหอยแมงภู่หั้นนะพี่น้องเขาเอิ้นหอยสบนก อยู่บ้านนี่เอิ้นหอยสบนกเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะตอนเฮ็ด นี่ก็ปะสายป่านไว้กับอีแม่อยู่ครัวเนาะ
เขาให้มัน
อยู่สะพานไม้ไผ่นี่แหละพี่น้องแล้วข้อยก็สิไปกับป้าแต๋ว ก็
ไปเก็บผักริมเซ
ไปเก็บผักริมเซเนาะพี่น้อง
มันสิมี
อันนี้ ก็บ่ต้องห่วงเนาะพี่น้องเพราะว่า
อันนี้มาใหม่ข้างนอกบ้าน
อยู่บ้านก็ มันก็ร้างหั้นนะและคนมันก็บ่มีแหน่ ย้านพี่น้องบอกว่าเออเอาสายป่านออกมาข้างนอกหั้นนะโควิด
อืมบ่มีคน
แล้วก็ คนมันก็น้อยเนาะแล้วก็มันก็
หน่อยมันจะเติบเลย
เราก็ บ่ค่อยได้อยู่ใกล้คนหรอกพี่น้องเนาะ ก็
ครึ่งใบยังไงอันนี้เติบ
บ่ต้องเป็นห่วงหรอกพี่น้องเนาะ นี่ สายป่านก็อยู่กับอีแม่ข้อยก็สิไป
เนาะมันบริพีกเลยผักมันยาก
กับป้าแต๋ว สองคนใส่ละถุง
มันยาก
นี่ใส่ถุงพี่น้อง
มันยากโต
ผักสิมีจังหยาผักขี้ส้ม
เก็บผักขี้ส้มผักหลังคม
ล้าง ผักแปว
พักยังนี่ก็เอาพัก
ผักแปว
ผักขี้คั่วผักตำนิล
เนี่ย พักตัวมิ้นนั่นนี่อยู่น้ำแถวปากแก
ผักตำนิ
เพราะมันนิดหน่อยกินได้บ่
จัก กินจนเบิดแหละ
เออ กูดอกชีแต่กูพักตอนนี้
ข้อยกินเบิดแล้วนะผักกอกผักคะก็กินมันยังรู้สึกผิดๆอยู่ได้หน่อยหนึ่ง
พาหุงใครแต่งน่ะ ในกรในขอแต่งอาจารย์โน้นอาจารย์นี้
น้ำก็ขึ้นนะพี่น้อง มันทั้งถ่า ป้าทั้งถ่าหญ้าขึ้นเต็มเบิดเนาะ มีแต่น้ำมื้อนี้ติ
น้ำไม่พกน้ำเลย
เฮาบ่ได้เที่ยวมันก็น้ำขึ้น พี่น้องเห็นบ่เด็กน้อยอาบน้ำ ยังมีเสย เด็กน้อยเขาอาบน้ำ อาบน้ำนำไผหะ บ่พ้อง บ่พ้องตึกแฮ สะพานเฮาก็เริ่มสิเพเลยพี่น้อง นี่ที่มันเริ่มอยู่ นี่ก็เป็นเวลา4 โมง 4 โมงครึ่ง แต่ว่ายังแดดอยู่ แดดแห้งเนาะ มันสินานค่ำแต่ว่า อันนั้นแจ้งไว หรือว่ากลางคืนมันสั้นกลางเว็นมันยาวเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นมั้ง ช่วงนี้ปูนความมันเอียง ทางนี้มันสูงสูงวันหนึ่ง นี่มันสิเพแห้งนะพี่น้องขัวนี่
เอ๊ะแต่อยู่โลกได้อยู่นี่
มันโยนลงหลายแหละ บ้านไม้ไผ่เขา เงียงแห้งเลย เดี๋ยวก็ได้ดื้อได้อันนี้ทอนน่ะเด้พี่น้องเพราะว่าใกล้สิฮอดหน้าฝนน่ะ เดี๋ยวน้ำขึ้นแห้งก็ ถอน บ่แม่นว่าใกล้สิฮอดดอกมันหน้าฝนน่ะแหละ หน้านี้ แต่ว่าฝนมันบ่ตก เขาเห็น นี่เก็บอยู่ปากสิ มีแต่ป่าแต่กี้นะบ่ได้มีป่าเลยพี่น้อง แป้นอเติด ผักก็หลายหลายควายจิหลอกก็หลาย มาขุดควายจิหลอนี่ม่วนม่วน แต่กี้นะ แต่หลายๆแต่4-5 ปีหั้นแหละ ตั้งแต่ข้อยยังเข้าโรงเรียนอยู่ บัดเดี๋ยวนี้ล่ะ มีแต่ป่า เฮ็ดหยังก็บ่ได้เดะหิมเซนี่ แบบหากินก็ยาก เพราะมันรกหลาย มันป่าเกิดหลายหลาย โอ้ยมีแต่ป่า เก็บบ่อนใดนี่เบื้องนี้นี่บ่ลงนี่บ่ หมุนหมุนหมุน ข้ามนี่โลดเด้อเนาะ มันเกิดแต่อยู่เซ ผักแปวผักลังคม นี่ผักขี้ส้มเนาะ
อืมเขาสิส่งแต่
นี่เดี๋ยวพี่น้อง มาเก็บจั่งซี้แหละ นี่ พี่น้องเบิ่งก่อน เก็บผัก นี่ พี่น้องเห็นบ่ ก็เด็ดอันแต่ยอดมัน นี่ ตัวนี้มันอ่อน แต่กี้หั้นหลายหลาย
ไปกีฬาอยู่กับที่บ่มี
บัดเดี๋ยวนี้หั้นมันบ่ค่อยมี ใส่ถุง เอาถุงมาเลยพี่น้อง ไป เก็บต่อ โอ้พี่น้อง เก็บผักกินเส
มันบ่มีแต่ผักสีเขียวมีแต่ผักแปร
ผักแปวหลายผักลังคมบ่มีบ่
มันคงบ่มีซื้อมาเก็บพี่น้อง เอ้ยฝรั่งผมเด้อ
มันต้องถามมันอยู่
ผักแปรได้เนาะของผักแปร
เออผักแปวหันหลาย
มันทำบ่มีผักลางสม
ก็เอาแต่ผักแปวนี่แหละ ผักลังคมอยู่ให้หน้าผู้เขาวะ
อืม อืมนะ
ให้หน้านะคะมนะ ลายผักลังคม นี่ผักแปว
ผมที่ส่งก็บ่มีเนาะ ที่ส่งก็อืดเด้อ
ผักขี้ส้มก็บ่ค่อยมี
มันคงที่แต่เหงามัน นี่ก็ฝรั่งผม
ผักตำนินก็บ่มีเฮ้ย ต้องขึ้นไปเทิงผู้ใดผักตำนินจังมี
โอเค มันพันมาก บ่มากเอาบ่เฮ้ย หน่อยสิ ไปที่นั่นได้อยู่เนาะ ไปอยู่อันไปอยู่อันได้อยู่เนาะ
ฮะ ขึ้นหม้องนี้เห็นแล้ว มันต้องปีนหม้องนี้แหละ
ต้องบ่มีผักขม
เหลือแต่ผักแปวนี่
แล้วก็ผักเป
ผักแปวก็แซ่บคือกันไหน นี่ ไป ขึ้นไปทางเทิงพี่น้อง บูป่าบูลง บูเหว ควายที่หลอกก็หลายหลายเนาะ หีอยู่หีแห้งหลายผักแปว มันจะหยอดงาม ไปเฮาก็หมุนไปตาม ปุ๊บ โอ้ โอ้ย กินเซมันบ่คือแต่ก่อนนะ มันโยดเบิด มีแต่น้ำนะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นท่อนะ ท่อน้ำหน้าแสง อู้เขาแก่เขาวัดพี่น้อง ให้ป้าบ่จ้ะ
ตัดอึดพักหน่อยเด้
เห็นว่าผักลังคมมีอยู่บ่
ท่านเด็ก ลองเนาะ
คือบ่ลกเอามันเบิดซะ นี่ผักลังขม
โอ้ยเก็บผักแคมเซ่มันบ่มี แกงใส่หอย หาพลังคม บ่ได้ไปสมอมักน้อยๆว่ะ
บ่ได้ไปซ้ำ
บ่ได้คนขายนะ ที่ขายเนี่ยนะคนขายมันสิ
นี่ผักลังคมพี่น้อง ลูกเอาเบิดตัวได้ นี่ นี่
นี่ค่ะเด้อ
ทางเครื่องกระสวน
มีผมมื้อนี้นะ
ผักขี้ส้มก็บ่มี
มันเส
เขาแก่ปลา ได้บ่เด้
คืออยู่บ่
ได้บ่ฮะ
เนาะ
หากะลง น้ำมันร้อนนะ มันก็บ่ได้
นี่ค่ะกบหน่อย
ปีนี้อยู่เรือนบ่ได้แก่ บ่มีกวด กวดได้น้ำถิ่ม
กลับบ่
กลับ กลับโลดแหละ
ไปทางไหนนะบ่กลับบ่มี
บ่มีหม้องเก็บแล้วเฮ้ยมีแต่ป่า คันบ่ขึ้นไปพู้ให้หน้าเขาพู้ เมื่อ ได้หลายเติบ ผักลังคมกับผักอันน่ะ ผักขี้ส้มมาบ่ได้ได้น้อยเดียว อุ๊ย มาแล้วพี่น้อง ฮ้อนหลายบ่ได้ถ่ายซ้ำเนาะสายป่าน สายป่านอยู่กับแม่ ข้อยก็สิมาเฮ็ดกิน หน้าตาคือทรุดโทรมขนาด นี่พี่น้อง ให้พี่น้องมาเบิ่งหอยเนาะ นี่ ฮอดเทือนแล้ว นี่หอยสบนก นี่คล้ายๆหอยแมงภู่พี่น้อง คล้ายๆหอยแมงภู่ แกง เฮาล้างๆ ในแกงนี่ หอยสบนก นี่ก็หอยจูบ หอยน้ำเซยามนี้แซ่บเด้อพี่น้อง ตัวนี้หอยจี้ หอยจี้ตัวนี้ นี่ หอยปากกว้างบ่มี มีแต่หอยสบนกกับหอยจี้ กับหอยจูบ เดี๋ยวสินึ่งข้าวก่อนเนาะพี่น้อง นึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ด ล้างหอยก่อนพี่น้อง นี่ ล้างแล้วแล้วพี่น้อง ตัวนี้เฮาก็สิต่อยเนาะ มันเป็นหอยจูบ ตัวนี้ก็ต้ม ก่อนเฮาสิไปแกง เฮาต้องต้มเอาเปลือกออกก่อนนะพี่น้อง นี่ แกะเปลือกมันออกก่อน มันคล้ายๆ หอยอันนั้น หอยแมงภู่ แต่ว่าเฮาเอาเปลือกออกบ่เบิดเนาะ ตัวนี้เฮาก็สิต่อยก้น เฮาก็ต่อยก้นมันนี่ เอ้า แตก ตัวนี้หอยทรายพี่น้อง บ่แม่นหอยทรายเนาะ นี่เด้ สุกแล้วพี่น้อง พี่น้อง เอาหอยมาแกะเปลือกออกแล้วพี่น้อง แล้วก็เฮาก็หยิ่นน้ำโตเฮาต้มนี่ไว้เนาะ เพราะว่าหอยเฮาก็ล้างสะอาดแต่ได้พี่น้อง หยิ่นไว้เพื่อหยัง เพื่อมันเป็นน้ำนัวเนาะ น้ำที่เฮาต้มหอยหั้นนะ นี่พี่น้อง มันสิ ความแซ่บของน้ำหอยหั้นนะ มันสิออก ถ้าเฮาไปอันนี้ ขั่วข้าวเบื่อเหลือง เดี๋ยวเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือน้ำหอยที่เฮาเอาไว้เนาะ นี่มันก็สีขาวๆ นี่หอยเฮาก็เตรียมเรียบร้อย มีหอย ผักลังคม ผัก กะข้าวคั่วเนาะข้าวเบื่อเหลืองบ้านเราเอิ้นข้าวเบื่อเหลือง ก็คล้ายๆอ้อมหั้นแหละพี่น้องแกงหอย เอาลงเลย เผ็ดบ่จัก ลงแล้วก็เอาหัวไชไข่ลง ปลาแดก กระซ้อนเอา กระซ้อนแบบนี้โลดเนาะพี่น้องกระซ้อนใหม่มันจังอันนี้ ปลาแดก พี่น้องปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็ รอน้ำพดแล้วก็หอยลง ตัก มาใส่จ้ะ เอาหอยลงเนาะพี่น้อง <coughs> น้ำพดแล้ว ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว นี่เอาผัก เลือกผักกาดลงก่อนอีแม่แล้ววะ มีผักหลายผักเลย เอารสใส่ปนกันเบิด แม่แล้วว่าใส่ผักหลายๆมากินผัก ผักลังคมกับผักอันนี้ลงทีหลังเนาะ ลงพร้อมผักอีตู่ รอสุกพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนแล้วเลยเนาะ ไปใส่เบิดล่ะ
ขา
มันบ่นอนดอกแม่เอ้ย ตามันพู โอ้ย เมื่อยเด้ แล้วแล้วพี่น้อง สุกไปซะ
จ้ะมันเถอะ
บ่ถ่ายดอกกิน เมื่อยแหละ คลิปก็ยาวแล้วพี่น้องก็สิจบซะ จบสายป่านนอนหลับดีซะ
เอานอนซะลูกนอนซะนอนหลับตาซะลูกเอา
เมนู
นอนหลับตา หลับตาหลับตาลูกหลับตา
เมนูแกงหอย
หลับตาลูกหลับตา
แซ่บๆแล้วค่ะแม่
หลับตา ข้าวไปกินข้าวนี่แกงหอย แซ่บแต่ว่าแกงหอย
โอ้ยย่างหลายเจ็บท้องเลย
มีแต่เจ็บท้องกับเจ็บท้องโอ้
หน่วง บ๊ายบายพอแหละ
เอาบ๊ายบายหลับตาได้หลับตาแล้วนี่
หลับละ
หลับตาเลย
เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ อย่าจับมือ จับแต่ปากแม่